เราจะมาประเมินนะครับว่าเราเป็นคน Growth Mindset หรือว่าเป็นคน Fixed Mindset นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มประเมินกันเลยนะครับซึ่งในแบบทดสอบเนี่ยนะครับจะมีอยู่10ข้อด้วยกันนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับท่านคิดว่าท่านเป็นคนแบบไหนท่านก็กาหัวข้อนั้นนะครับ ข้อแรกนะข้อที่1ก็คือเวลาทำงานนะครับเวลาเจอปัญหาเนาะเวลาเราทำงานเราเจอปัญหาเนี่ยนะครับถ้าตอบ A นะครับจะหงุดหงิดนะครับแล้วพูดว่าอะไรก็มีแต่ปัญหานะครับถ้าท่านเป็นข้อ A นะครับอะไรก็มีแต่ปัญหาเนาะถ้าเป็น B นะครับคิดหาทางแก้ไขปัญหาว่าจะทำยังไงให้สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับเวลาทำอะไรยากๆนะครับก็จะล้มเลิกกลางคันเนาะเช่นขอย้ายแผนกขอลาออกนะครับเป็นต้น เห็นไหมครับถ้า B นะครับจะพยายามทำต่อให้สำเร็จนะครับท่านตรงกับข้อไหนก็ติ๊กไปนะครับข้อที่3นะครับเวลามีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับท่านนิ่งนิ่งเนาะเพราะคิดว่าต้องลำบากไปเริ่มต้นใหม่นะครับก็คือนั่งนิ่งๆนะครับไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่นะครับถ้าเป็น B ก็คือมักจะเสนอตัวเองเนี่ยทำนะก็อาจจะยกมือนะครับผมอาสาทำเองในหัวข้อนี้นะครับอันนี้คือข้อที่3นะครับมาดูข้อที่4ครับ เวลาเจอเพื่อนที่ประสบความสำเร็จใน Facebook เนาะเวลาเพื่อนเขาโพสต์โชว์อะไรต่างๆใช่ไหมครับข้อ A เนี่ยรู้สึกว่าหมั่นไส้แล้วชอบพูดว่า ชอบโชว์เนาะเพื่อนชอบโชว์นะครับข้อ B ก็คือยินดีกับเพื่อนที่ประสบความสำเร็จนะครับตัวเราจะประสบความสำเร็จอย่างเพื่อนบ้างนะครับก็ดีใจกับเพื่อนแล้วก็คิดว่า เดี๋ยวเราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อนด้วยเช่นกันนะครับมาดูข้อที่5ครับ ความเก่งนะครับถ้าตอบ A เนี่ยนะครับคนเก่งเพราะมีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด นะถ้าตอบ B ก็คือคนเก่งเนี่ยเพราะขยันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเสมอนะครับ อันนี้สำหรับข้อ5มาดูข้อที่6ครับการพัฒนาตัวเองนะครับ A เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับปัจจุบันที่อ่านหนังสือไหมนะครับ B ก็คือชอบอ่านหนังสือแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อที่7ครับเรื่องของความคิดเห็นนะครับถ้า A เนี่ยไม่ชอบให้คนอื่นมาแนะนำงานที่เราทำเนาะก็คือ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับงานของเราอะมาเสนอแนะมาอะไรต่างๆนะครับข้อ B ก็คือชอบให้คนอื่นเนี่ยมาเสนอแนะแล้วก็แนะนำงานนะครับอย่างเช่นต้องทำอย่างนั้นสิมันถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ชอบก็รับฟังนะครับ ข้อที่8นะครับการตั้งเป้าหมายนะครับ A เนี่ยตั้งเป้าหมายเพื่อตัวเองนะส่วน B เนี่ยตั้งเป้าหมายเพื่อคนอื่นนะครับเช่นเราอาจจะตั้งเป้าหมายเพื่อพ่อแม่นะครับเพื่อลูกอะไรเงี้ยเพื่อครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับต่อมาข้อที่9ครับเวลาได้รับมอบหมายงานใหม่ๆนะครับ A เนี่ยชอบพูดว่าทำไม่ได้หรอกนะครับงานเราไม่เหมือนที่อื่นนะครับส่วน B เนี่ยชอบพูดว่านะครับลองดูอย่างน้อยก็ได้ทำนะครับต่อมาข้อที่10ครับความรู้และความสามารถนะครับA เนี่ยนะครับคิดว่าตัวเองเก่งนะครับส่วน B เนี่ยนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เก่งนะครับยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอนะครับ ก็ หมดทั้ง 10 ข้อเรียบร้อยนะครับ ท่านก็น่าจะได้คำตอบของตัวเองเนาะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้ท่านรวบรวมนะครับทั้ง 10 ข้อว่าตอบข้อ A ได้กี่ข้อนะครับตอบ B ได้กี่ข้อนะแล้วก็มาดูหน้านี้นะครับ ถ้าท่านตอบ A นะครับมากกว่า B เนาะแสดงว่าเราก็อาจจะมาทาง Fixed Mindset สักค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าตอบตัวข้อ B นะครับมากกว่าข้อ A นะครับแสดงว่าท่านอาจจะเป็นคนที่มี Growth Mindset นะครับ ค่อนข้างเยอะกว่าตัว Fixed Mindset เนาะนะครับซึ่งมันก็แน่นอนนะครับบางคนเนี่ยนะครับเขาก็มันคือในคนเราหนึ่งคนเนี่ยอาจจะมีทั้ง2ประเภทเนาะทั้ง Fix บางครั้งสถานการณ์บางอย่างเราก็ Fixed Mindset นะครับสถานการณ์บางอย่างเราก็ Growth Mindset แต่ถ้าอันไหนนะครับมันเยอะกว่ากัน มันก็จะเป็นตัวที่ไดเราเห็นไหมครับ นะครับนี่คือ แบบทดสอบในเรื่องของการประเมินตัวเองเนาะว่าเราเป็นคนแบบไหนนะครับซึ่งถ้าเราเป็นคนแบบไหนนะครับเราก็เป็นอย่างนั้น อย่างที่พระพุทธเจ้าเนาะนะครับท่านได้บอกไว้นะครับตัวเรานั้นจะเป็นไปตามสิ่งที่ใจเราคิดนะครับเราคิดยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะความคิดมันกำหนดการกระทำของเราเห็นไหมครับ ก็ให้เราเฝ้าระวังความคิดของเราเนาะนะครับในหัวข้อนี้ก็จบเพียงนี้นะครับหัวข้อต่อไปเราจะพูดถึงความหมายของคำว่า mindset มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวไปเรียนรู้กันครับ